Next fight of tonight will be a fight between Thailand and Laos. Let's all welcome Kampa Shisawang from Laos.
ขาลุยจากจำปาสักครับ คำผ่าเชื้อสว่างครับ หรือว่าคำผ่าลาวล้านช้าง ครับ
With a record of 41 fights and 30 wins. นักชกคนนี้นะครับฟิตซ้อมมาดีครับร่างกายนี่เกินร้อยเลยครับ
หนุ่มวัย 18 ปีเท่านั้นเองครับ
อาวุธพร้อมจัดเต็มทุกเม็ดครับ
ไม่แน่จริงไม่ข้ามโขงมาครับคำพาบอกแบบนั้นครับ
ส่วนคู่ต่อสู้ของเขาในมุมแดงนะครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับเพชรสยามจิตเมืองนนท์จากกาฬสินธุ์
หนุ่มนาข้าวจากจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
เพชรสยามนะครับอายุ
นี่คือเพชรสยามจิตเมืองนนท์ครับ
29 ปีครับชกมาแล้ว 75 ครั้งชนะมา 48 ครั้งครับ ฝีมือเก๋าสุดๆนะครับสำหรับนักชกคนนี้
วัย 29 ปีครับสูง 164 เซนติเมตรโอ้โห
ยอดนักชกที่ไม่เคยถอยหลังให้ใครครับ
อดีตแชมป์หลายเส้นเลยครับรายนี้
เพชรสยามจิตเมืองนนท์
164 กับ 166 ครับ58 กิโลกรัม29 กับ 18 ครับเพชรสยามครับหนุ่มกาฬสินธุ์อาวุโสกว่าถึง11 ปีครับ อ่ะ จะอาศัยความสดมาบดรุ่นพี่ได้หรือเปล่าครับเดี๋ยวมาดูกันครับ
หวดขวาไปเลยครับเพชรสยามครับ
โอ้ยจับแล้วก็ ต่อยเลยครับเพชรสยาม
เดินขู่ก่อนเลยครับ ขู่น้องก่อนเลย คำพาที่เป็นมวยซ้ายนะครับ ถีบยันไว้ โอ้โห
โอ้โห
พี่ในหัวเต็มๆเลยครับ
โอ้น้องตกใจหรือเปล่าครับคำพา โอ้ไม่ตกใจครับยังนิ่งอยู่ครับคำพา ถีบสกัดเอาไว้ก่อนครับ
โอ้หวดล่างครับ
อ่ะจิ้มบนไว้ก่อนครับโอ้โห หวดขวาแรงจริงครับเพชรสยาม
โอ้แต่ละแข้งนี่ เชื่อถือได้เลยนะครับหนักแรงครับเพชรสยามครับเอาหัวซ้ายไปครับคำพา
ยังใช้ช่วงชกที่ยาวกว่าครับ โอ้ยแข้งขวามาอีก
ยับขวาครับคำพา โอ้ถ้าดูทรงนี้แล้วน้องไม่กลัวแล้วล่ะครับ ยับขวาครับสกัดไว้หวดแข้งซ้ายไป
ไม่รีบไม่เร่งครับคำพาครับ เพชรสยามก็แจกแข้งขวาไปเรื่อยๆครับ
ก็ถือว่ามาตามจังหวะนะครับ
ขยับเข้าหาครับเพชรสยาม คำพาโยกหาจังหวะ
หวดขวาเต็มๆ
แกหัวแต่ละทีนี่เน้นๆเลยนะครับเพชรสยาม อ้าว
เอาโดนโอ้ย
ยังไงโอ้ต้องกอดครับ โอ้โดนหมัดคำพาเข้าไปครับเพชรสยาม
โอ้โหจะไปประมาทจะไปทำเก่าไม่ได้นะครับ เรื่องของหมัดมวย
โอ้เก๋าอย่างเดียวไม่พอแล้วครับ โอ้น้องไม่กลัวซะแล้ว
โอ้โหหมัดต่อยลำตัวดีครับตอนนี้เริ่มจะเอาคืนนะครับเพชรสยาม ค่อยๆบิ้วค่อยๆจูนนะครับอาวุธ ก็ค่อยๆเริ่มจะแรงมาแล้วครับหมัดซ้ายมาอีกแล้วครับโอ้โดนไปนี่ต้องเอียงวูบวาบอีกแล้ว
โอ้ย โอ้ตะเกียงวูบครับเพชรสยามครับ โอ้ประมาทไม่ได้เลยครับ
โอ้โหเหมือนจะไม่มีอะไรนะครับแต่มีอะไรนะครับคำพาครับ
โอ้เดินหายใจลึกๆเข้ามุมครับเพชรสยามโอ้โดนเข้าไป2ชุดมีวูบครับ
ดูไฮไลท์ครับ
ช่วงแรกนี่หวดเอาหวดป้าบหวดป้าบเลยนะครับเพชรสยาม
มันแล้วครับในช่วงแรกครับ พอหลังจากนั้นครับหมัดของคำพามานี่เริ่มจะมีบุบบับมีเป๋นะครับ รักน้องขึ้นมาทันทีเลยครับ นี่อีกหนึ่งชุดครับ
เอาครับน่าสนใจแล้วครับยกที่2แข้งกับหมัดครับ ปาบมาอีกแล้วแข้งของเพชรสยามแต่ต้องระวังหมัดของคำพานะครับ
โอ้โหโอ้โหลุยเข้าไปครับลุยเข้าใส่ต่อยซ้าย บิดครับจะบิดไม่ไปต่อยซ้ายโอ้โหหมัดมาเป็นชุดเลยครับยังขโมยสากลเลยครับคำพาเชื้อสว่าง
โอ้ต้องกอดครับเพชรสยามบอกขอกอดหน่อยครับ โอ้ยโดนหมัดขวาอีกซ้าย1 2มาครับโอ้แกเกร็งซ้ายรอแน่นเลยครับ คำพา
ขยับเข้าไปครับเตะขวา โอ้โหแต่ว่าน้องไม่กลัวซะแล้วครับน้องโดนแล้วเฉยๆ หมัดอัปเปอร์คัตเข้ามาศอกซ้าย
อ้าวโดนเหมือนกันครับคำพาต้องกอดเหมือนกันครับ
นี่ก็รักพี่ขึ้นมาทันทีครับมีศอกมาครับแม่ช่วงจังหวะไล่แขนสอดแขนศอกงัดมาแล้ว
โอ้แต่หน้าแกนิ่งมากครับคำพา อ้าวทีมงานก็บอกให้ออกนักๆเลยครับ หนักและไม่พอครับโอ้โหเสียงดังฟังชัดครับ
ต่อยลำตัวนะครับ เพชรสยามครับไล่แขนสอดแขนต้องระวังศอกนะครับจังหวะนี้กอดไว้ ชิงสอดแขนในครับกรรมการแยกออกมา จิ้มลำตัวเข้าไปรัดอีกแล้วยังไงดีเหวี่ยงครับ
โอ้ยเต็มหน้าอกครับ
โอ้โห มาอีกแล้ว
โอ้รับมากไม่ดีนะครับคำพา คนนะครับยุบได้ครับ เตะได้แล้วก็กอดเลยครับเพชรสยาม
พยายามเล่นงานลำตัวครับ ถึงเวลาบอกตั้งไว้ตั้งไว้รอไว้รอไว้ หวดขวาไปครับเพชรสยาม
โอ้แข้งขวาแกนี่หวดแต่ละทีนี่มีลุ้นตลอดครับดูครับ
ไปแบบเวียนนะแข้งไปเต็มๆเลยครับ
บิดสะโพกแล้วก็หวดเต็มๆเลยครับ อาจจะต้องระวังหมัดครับคำพา เตะหลุด
ไป ก็เจอหมัดซ้ายของคำพาครับ
วงไหนยังไงครับ สองยกผ่านไปครับ โอ้โหมีเสียวเล็กๆเลยครับ นี่ครับดูหมัดนี่มาเป็นชุดเลยนะครับคำพา
นี่ครับแข้งขวาไปครับเกี่ยวไว้ ต่อยฮุกขวาคืนครับ เนี่ยหมัดนะแกมาทีมาเป็นชุดนะครับคำพา แม่ก็เดินเหลือเกินนะครับเพชรสยามที่เข้าไปเจอศอกครับ
โอ้หักศอกสวยครับคำพา อ่ะยกสุดท้ายยกตัดสินครับคำพาเชื้อสว่างครับ จากสปป.ลาวน้ำเงินครับ หนึ่งสยามจิตเมืองนนท์ครับโอ้
โอ้โห
ยจากกาฬสินธุ์ครับกางเกงแดง
เอาล้มลงไปบ้างครับคำพา ไปขวาครับโอ้ตอนนี้เน้นวงในเลยครับเพชรสยาม เข้าไปเตะขวาอัดแรงๆครับเตะแล้วก็กอดรวบไว้ โอ้โหไม่ให้มีโอกาสได้แก้มือแก้ตัวเลยครับ เตะไว้เตะแล้วก็ดึงตัวออกมา คำพาก็พยายามรัวหมัดครับ
โอ้ยฟันยางหรือเปล่าครับ
อะไรหลุดหรือเปล่าครับ
อะไรกระเด็นเมื่อสักครู่ครับ
เข้าไปโอ้ยแข้งขวาเต็มๆเลยครับได้แล้วก็กอดเลยครับเพชรสยาม โอ้อาศัยลูกเก๋าเลย นี่ครับย่อย่อย่อรอเอาเจอก่อนครับ
อ้าวคืน
หวดคืน
อ้าวหัวซ้ายมา ขวาขวายังไงครับ
โอ้โหแกง้างมาไกลเหลือเกินครับมาจากกาฬสินธุ์นู่นเลยครับ
โอ้โห คำพาก็เห็นหมดแล้วครับ
แข้งขวามาครับกอดไว้ รับใต้ปีกแบบนี้ทำอะไรไม่ได้ครับ ออกมาไต่ขวา
โอ้โหรัด <laughs> คำพาดิ้นไม่หลุดนะครับ
โอ้อึดอัดนะครับคำพา เจอลูกรัดลูกเบียดของเพชรสยามไป
โอ้ลูกเก่าจริงๆครับแบบนี้ครับ
มีศอกงัดครับ
หวดขวาไปครับ
ออกมาครับเตะขวา โอ้เตะได้แล้วก็รวบเลยครับปิดเกมเลยครับไม่ให้คำพาเชื้อสว่างทำอะไรได้ถนัดครับ
โอ้ลูกเก่าโอ้โหเนี่ยครับ แต่เรารวบครับ
แห่ เหมือนกับชูตบาสยิงลูกโทษเลยครับได้แล้วก็กอดครับ ได้หนึ่งแต้มแล้วก็กอด
อ่ะคำพาเอายังไงครับโอ้โห
โอ้โห
ผลักทิ้งไปดื้อๆครับหนึ่งสยาม
โอ้เบี่ยงซ้ายปลายขวาไม่โดนครับ
อ่ะกอดไว้ก่อนครับใจเย็นน้อง
แม่ทีมงานเขากระตุ้นนะครับคำพาเชื้อสว่างครับด้านล่างครับ
เอาครับ ยังไงครับอ่ะหนึ่งสยามยังมีแข้งอยู่ครับ คำพาเหวี่ยงหมัดไม่เอาโด
โอ้โห
นครับ เอาโดนอีกหมัดหนึ่งเอ้ายังไงครับ
โอ้มาโดนช่วงปลายยกครับคำพาเชื้อสว่างหมดยกครับ
ต้องกอดเลยครับโอ้ถ้าต่อยสักนิดนึงไม่แน่เลยครับ
โอ้สายหน้าเดียเข้ามุมเลยครับคำพาเมื่อสักครู่ดูภาพช้าครับ เจอยุทธวิธีนี้เข้าไปนี่ไปไม่เป็นเลยครับ
นี่ครับ อาศัยลูกกะโอ้ยโดนซ้ายนี่โดนนะครับ
นี่ครับต่อยแล้วกอดเตะแล้วกอดนะครับเพชรสยาม นี่เจอศอกครับ
แหมเนี่ยครับเตะได้แล้วแกก็รวบครับดูครับเตะเสร็จแล้วก็รวบกอดเอาไว้ครับ แล้วช่วงท้ายเนี่ยครับสาวหมัดเข้าใส่ครับคำพา แต่เจอหมัดของหนึ่งเพชรสยามก็ไปครับ โอ้มีเมาแปดเหมือนกันครับ
ตอนนี้ผลคะแนนอยู่ในมือของผมแล้ว After three rounds of action, your winner goes to The red corner.
แล้วก็เป็นหนึ่งสยามเพชรสยามจิตเมืองนนท์ครับเอาชนะคะแนนไปได้ครับโอ้วันนี้ได้เก่าครับเพชรสยาม